สวัสดีจ้าพบกับยายทิพย์อีกแล้ว มาเบิ่งกุก
อาจารย์พักมัน
มาเบิ่งกุกกำลังสิก้อยเนื้อสู้กินพี่น้อง <laughs> ซ้ำอยู่บ้านบ่ยายเคนอยู่บ้านโลละสามร้อย
อันนี้สองร้อย
ฮะ
อันนี้สองร้อย
เครื่องโลบ่
กับเครื่องโลมันร้อยห้าสิบ
โอ้สามโลละสามร้อยเท่ากัน อุ้ยตับแม่มันคือให้หลายเถอะ มันสั่งพิเศษบ่
ครับก็สุด
สดอยู่ดอก เนื้อใหม่ๆ เนื้อใหม่ๆพี่น้องพูดน่ะ
จานพังมันเลย
อืมหั่นสักกันเดี๋ยวจัง มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิกินก้อยเนื้อน้ำยายทิพย์ เบิ่งพอครัวโลด
หน้าหัวต้นเลยบอกว่า
<laughs> หน้าหวดซ้ำใดพอครัว พูดน่ะผักก็มาเป็นกะละมัง <laughs> ผักก็มาเป็นกะละมังเลยพี่น้อง โอ้ยอยากมีบักลิ้นฟ้าเนาะยายเคนเนาะ
จานมานำเลย
กูเข้าเตรียมหั่นหอมไว้เรียบร้อย ใส่นี่ก็คลุกกินได้เลย เอาสี่คูณสี่คือเขาเป็นหยัง บ่มีเขียวยำเนาะ
ไปเขาโกไปหมด
อืม อันนี้หยังเฮ็ด แก้วบ่ อืมเฮ็ดแก้วพี่น้อง
จาน
นี่จาน อันนี้ว่าถ้าจุมันบ่นี่ อืมคือพอตะเขียวดีๆเพิ่นเด้ยำปุดปุดปุดเนาะ ข้อยเห็นเขาเจ้ากินอยู่ในคลิปเป็นตาแซ่บตาแซ่บเจ้าของมันบ่มีแข้ว
โอ้ยมีบ่บ่าวเฒ่าเท่านั้นกิน ก็หมู่ตัวอื่นกินคือ
<laughs>
ข้อแข็ง
ใส่หลายแซ่บหลายตัว เอาหยังเอาเพียนำบ่
โอ้ยมันมานอนเนาะมันนอนบ่
อันนี้เตรียมแต่เฮ็ดแจ่วพี่น้องเฮ็ดแจ่วจุ เฮ็ดหลายมันกินบ่หมดแม่เคน
เป็นเปิ้นไม่คิดนำ
ซั่นก็คั่วซั่นก็คั่วนำเนาะ จุ
ไปกลัวสุกน้ำก็ได้ก็
อืม
อ้าว ไม่อยากก็มี
อืม
โอเคมันกินบ่
กิน
ว่าไป
ก้อยมันก็กิน เดี๋ยวมื้อแลงมันมานี่ซื้อกุ้งมา ลวก
เนื้องามครับบ่
อืมเนื้องามงาม
เนื้อบ่หยาบซ้ำ
เนื้องามจังว่า
ไปเอาคนแรก
หอยอันต้นอยู่ที่นี่เคน น้ำยายแขกบ่ น้ำยายคนไทย
บ่
ขาวๆน่ะ
ที่นั่นเขาบ่ซื้อ
อืม ยายนั่นเนื้อเราบ่งาม ได้เขียงมาแต่ไสคืองามแต่ว่า
ยังไม่ครับมามาตั้งแต่ผมตัว เอามาตั้งแต่
แต่บ้าน
เอามาตั้งแต่บ้านตั้งมาตั้งแต่บึงกาฬ
ล่ะพี่น้องอุ้ยใส่ดี ขมตายบ่เอาเรื่อง
นี่ว่ามันเพียเด้อพี่น้องขี่แก ปั่นมาจาก ไม่ขอกเลย
<laughs> วิธีการทำก้อยเนื้อ อันนี้สูตรกุ๊กเคน <laughs> สูตรสูตรกุ๊กเคน พ่อกล้าเก่าเด้อนี่เด้อบ่ธรรมดาเด้อนี่ พ่อกล้าเก่าพ่อค้าเก่า ใส่ลงไป หอมอุ้ยหอมขนาดข้าวคั่ว เปิดออกมาหอมห่วยห่วย ข้าวคั่วพริกป่น ตก พี่น้องเด้อมาเด้อเด้อ มากินก้อยนำกันเด้อพี่น้อง บดอันนี้ แก้วจุ แก้วจุแก้วจุ
ต้องครับมึงกันนะ
อืมเสียบมันจะค้ำกันนะ อืม เอาตุ้ยเขา โอ้ แซ่บบ่แซ่บบ่
สุดยอด
สุดยอดเลยเห็นบ่ พูน โอ้ย